มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดเข้าสู่พายุ ประเทศไทยจึงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงค่ำคืนจนถึงช่วงเช้าของวันที่ แปด กันยายน จับตา พายุตาปะกำลังเคลื่อนตัวอยู่ใกล้ชายฝั่งของประเทศจีน ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรง สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่ง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องรวมทั้งภาคตะวันออกชลบุรีระยองนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วและภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักถึงหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนล่างได้แก่จังหวัดพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์มีฝนตกหนักช่วงประมาณหนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และศรีสะเกษบริเวณประเทศไทยยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในวันนี้วันที่แปดกันยายนเนื่องจากพายุตาปะยังคงเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศจีนจึงทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องมรสุมมีกำลังแรงในวันนี้วันที่แปดกันยายนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนพายุโซนร้อนตาปะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนยังมีกำลังแรงและทำให้ร่องมรสุมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นผลกระทบทางอ้อมจากพายุลูกนี้ฝนตกหนักตกแรงหนักสลับเบาโดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่งทั้งภาคกลางภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมทั้งภาคเหนือตอนล่างบริเวณดังกล่าวจึงได้รับอิทธิพลจากทางอ้อมของพายุลูกนี้โดยร่องมรสุมมีกำลังแรงพาดผ่านที่ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกแช่ตกนานวันนี้ปริมาณฝนของแต่ละภาคจึงมีปริมาณฝนมากที่สุดโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นภาคเหนือตอนล่างเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณดังกล่าว อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยะโสธร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร ปริมาณฝนตกหนักเกือบทุกจังหวัดของภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่ เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปริมาณฝนตกแช่ตกนานจากร่องมรสุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่พายุโซนร้อนตาปะจึงทำให้วันนี้มีฝนตกตั้งแต่ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าหนักสลับเบา โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นนทบุรี ปทุมธานี น้ำท่วมหลายพื้นที่ รถติดกันเป็นแนวยาว ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องในเขตเมือง เมื่อมีฝนมักจะมีน้ำท่วมในเขตเมือง รอการระบายน้ำปริมาณฝนระยะนี้มีฝนตกต่อเนื่องร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุโซนร้อนตาปะในวันนี้ศูนย์กลางของพายุจะมีความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันนี้ประมาณ สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งพายุโซนร้อนตาปะจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณประเทศจีน ใกล้กับเกาะไหหลำ พายุนี้จะเหนี่ยวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พร้อมกับแนวร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทย จึงทำให้มีฝนตกแช่ตกนานตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นจนถึงค่ำของวันที่ แปด กันยายน บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมาก ทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตเมือง ขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ตกหนักถึงหนักมาก จึงขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องทุกท่าน ในวันนี้วันที่ แปด กันยายน การจราจรจะติดขัด เนื่องจากมีน้ำท่วมหลายพื้นที่และน้ำระดับสูงค่ะ พายุโซนร้อนตาปะ เมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันที่ แปด กันยายน วันที่ เก้า กันยายน จะเริ่มอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงและสลายตัว ส่วนบริเวณประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ เก้า ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากร่องมรสุมที่พาดผ่าน ส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ แปด กันยายน จนถึงวันที่ เก้า กันยายน วันที่ สิบ กันยายน หย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุตาปะจะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศเมียนมาประเทศจีนตอนใต้ และเวียดนาม ทำให้บริเวณประเทศไทยยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พร้อมกับแนวร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเหนี่ยวนำเอาความชื้นไปปกคลุมที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนต่อเนื่องได้อีก ในวันที่ สิบ ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบสอง กันยายน ปริมาณฝนยังคงตกหนัก ในบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ และติดตามอัปเดตการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรแปซิฟิก ในระยะนี้ฝนตกชุกตกแช่ในบริเวณประเทศไทยจากร่องมรสุมที่เคลื่อนตัวต่ำลง หากมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ มักจะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุม และเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ประเทศไทยยังมีฝนตกชุกไปจนถึงปลายเดือนกันยายนค่ะ ฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงเช้าวันนี้ประมาณ ห้านาฬิกายังมีฝนโปรยตกหนักสลับเบาที่จังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงครามภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มีฝนตกหนักสลับเบาเกินกว่า สาม ชั่วโมงขึ้นไปฝนสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในพื้นที่ดังกล่าว ใกล้กับด้านรับลมมรสุม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงในวันนี้ค่ะบริเวณภาคเหนือ เช้าวันนี้ โมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการปริมาณฝนจะตกเพียงเล็กน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าว ชัยปราการ เชียงดาว ดอยสะเก็ด สันกำแพง แม่ออน ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปางมะผ้า อำเภอปาย อำเภอขุนยวม อำเภอแม่เสรียง สบเมย จังหวัดเชียงใหม่ตอนล่างดอยเต่า อมก๋อยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนจังหวัดตาก อำเภอสามเงา อำเภอบ้านตาก อำเภอเมืองตาก พบพระ อุ้มผาง วังเจ้า ฝนจะตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดพะเยา มีฝนที่เชียงคำ ภูซาง อำเภอปง จังหวัดเชียงราย มีฝนเล็กน้อยที่แม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอพาน อำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดน่าน มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ บ่อเกลือ เชียงกลางอำเภอแม่จริม อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านจะมีฝนบางแห่งค่ะ ส่วนจังหวัดแพร่จะมีฝนที่อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ หนองม่วงไข่ จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนที่ฟากท่า น้ำปาด ท่าปลา จังหวัดสุโขทัยมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมือง บ้านด่านลันหอย คีรีมาศ จังหวัดกำแพงเพชร พรานกระต่ายโกสัมพีนคร อำเภอเมือง คลองลาน ปางศิลาทอง ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา ฝนตกหนักมากที่สุดในจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองขลุง ขานุวรลักษบุรี ปางศิลาทอง คลองลาน จังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า จังหวัดพิจิตร มีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอบึงนารางโพทะเลตะพานหิน บางมูลนาก ดงเจริญ ฝนตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำ และช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป อำเภอบางมูลนาก ดงเจริญ ตะพานหิน ทับคล้อ จะมีฝนตกหนัก ส่วนอำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ รวมทั้งวัชิระบารมี สามงามโพประทับช้าง บึงนารางโพทะเล จังหวัดพิษณุโลก ช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นที่นครไทย เนินมะปราง อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ได้แก่บางระกำบางกระทุ่มเนินมะปราง นครไทย ฝนตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเช้ายังมีฝนน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักที่น้ำหนาวลมเก่าลมสัก เขาค้อ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ส่วนตอนล่างตั้งแต่หนองไผ่ลงไปจนถึงวิเชียรบุรีจะมีฝนในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีศรีเทพ ฝนตกประมาณ สิบหกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วง ห้านาฬิกามีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอด่านขุนทด ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีมีฝนเกิดขึ้นบางแห่ง โดยเฉพาะตอนล่างของอุดรธานี อำเภอหนองแสง โนนสะอาด กุมภวาปี ประจักษ์ศิลปาคม หนองหาน ชัยวาน กู่แก้ว ศรีธาตุ ส่วนวังสามหมอมีฝนเล็กน้อยค่ะ บึงกาฬมีฝนเล็กน้อยบริเวณตอนบนของบึงกาฬเป็นฝนบางๆเบาๆที่บุงคล้า บึงโขงหลง พรเจริญ เซกา จังหวัดนครพนม ช่วง ห้านาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยเป็นฝนบางเบาที่นาว่าศรีสงคราม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ อำเภอเมือง นครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์มีฝนตกหนักได้บางแห่ง ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ นามน ห้วยผึ้ง จังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนตกหนักที่อำเภอโพชัย ส่วนที่โพนทอง เมยวดีหนองพอกมีฝนเล็กน้อยจนถึงเสรภูมิ จังหวัดยะโสธรมีฝนบางเบาในช่วงเช้า และจังหวัดอุบลราชธานีกุดข้าวปุ้นศรีเมืองใหม่ ตระการพืชผลม่วงสามสิบ จะมีฝนตกหนักส่วนอำนาจเจริญอำเภอพนาค่ะ อำเภอโขงเจียม เขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซ จะมีฝนตกหนักประมาณ แปดนาฬิกาจนถึง เก้านาฬิกาในจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นช่วงบ่าย ปริมาณฝนจะเริ่มตกหนักที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีปกคลุมกันเกือบทุกอำเภอ พื้นที่สีแดงให้เฝ้าระวังคือจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีฝนตกหนักช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาส่วนขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยะโสธรมุกดาหารขอนแก่นจะมีฝนประมาณ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาช่วงดึกๆของวันที่แปด จังหวัดหนองคาย รัตนวาปี เฝ้าไร่โพนพิสัยจะมีฝนตกหนักและบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ ปากคาด พรเจริญ บุงคล้า จะมีฝนตกหนัก ส่วนจังหวัดนครพนมสกลนคร มุกดาหารจะมีฝนเล็กน้อยในช่วงดึกๆค่ะ ภาคกลางช่วง ห้านาฬิกาฝนยังคงตกใกล้กับแนวชายฝั่ง เข้าสู่ช่วงบ่ายบริเวณภาคกลางจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอแม่วงแม่เปิลชุมตาบง อำเภอลาดยาวฝนจะตกหนัก เป็นพื้นที่สีแดงส่วนจังหวัดอุทัยธานีทับทันสว่างอารมณ์ ลานสักหนองช้าง ห้วยคดบ้านไร่ พื้นที่สีแดงฝนตกหนักมาก ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกา จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ บ่อพลอย ห้วยกระเจ้า หนองปลือ ไซโยก อำเภอเมือง ด่านมะขามเตี้ย ฝนจะตกหนักช่วง สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป และคาดว่าจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง จะมีฝนตกหนักในช่วง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป และเตรียมรับมือที่จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท จะมีฝนตกหนักมาก รวมทั้งจังหวัดนครสวรรค์อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบริเวณดังกล่าวค่ะ วันนี้ภาคกลางเกินคาดค่ะ ฝนตกหนักมากตั้งแต่ช่วง หนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้า และช่วงบ่ายจนถึงช่วงดึกของวันที่ แปด กันยายน ภาคตะวันออก ช่วงประมาณ เจ็ดนาฬิกาจะมีฝนตกหนักในจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม กบินทร์บุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมือง เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ วัฒนานคร จังหวัดระยอง อำเภอวังจันทร์ เขาชะเมา อำเภอแกลง อำเภอเมืองระยอง บ้านค่าย ฝนจะตกหนัก จังหวัดจันทบุรี โป่งน้ำร้อน แก่งหางแมว เขาคิชกูฏ อำเภอเมืองจันทบุรี นายายอาม แหลมสิงห์ อำเภอขลุง จังหวัดตราด ตกหนักถึงหนักมากที่บ่อไร่ เขาสมิง อำเภอเมืองตราด คลองใหญ่ ส่วนแหลมงอบ เกาะช้าง เกาะกูด จะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะตกกระจายตัวบริเวณภาคตะวันออกโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ฝนจะตกหนักมากในช่วง สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนช่วงเช้าอาจมีฝนน้อยเนื่องจากอากาศจมตัว เข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักมากในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช วันนี้เตรียมรับมือเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมมีกำลังแรง ส่วนจังหวัดตรัง พัทลุง สตูลอาจมีฝนน้อย จังหวัดยะลา สงขลาตอนล่าง นราธิวาส จะมีฝนตกหนักรวมทั้งปัตตานีค่ะ ตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา หลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ เก้า ปริมาณฝนจะลดน้อยลง วันที่ เก้า กันยายน ช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีฝนตกหนัก บริเวณด้านรับลมมรสุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ช่วงดึกๆฝนจะไปตกอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระหว่างนี้ฝนยังตกชุกต่อเนื่อง แปด ไปจนถึง สิบ กันยายน ยังมีแนวโน้มว่าฝนสะสมจากโมเดลของ อี เอส เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำมีฝนตกเกือบทุกวันเข้าสู่วันที่ สิบสาม กันยายน ปริมาณฝนจะเริ่มบางเบาลงเนื่องจากพายุจะอ่อนกำลังลงหลังจากเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศจีน พายุตาปะจะทำให้ร่องมรสุมปกคลุมประเทศไทยหลายวันเลยค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ สิบสาม เป็นต้นไป ฝนอาจลดลงในบางช่วง เข้าสู่วันที่ สิบแปด กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบสอง กันยายน ฝนจะตกเล็กน้อย และมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ฝนจะกลับมารอบใหม่อีกครั้งค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ